สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมา ติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะแบตมอไซค์นะซึ่งเป็นแบตที่ผมเอาไว้จิ้มนะ backup แบตลูกค้าตอนเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็พีชีพไปสองลูกนะก็คือลูกนี้นะมันไม่มีไฟเลยตอนแรกนะ ลองเติมน้ำ นะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแบตมอไซค์พวกเนี้ยเนี่ยพวกไอ้แบตแห้งอะที่เราเรียกแบตแห้งแบตแห้งเนี่ยแต่เราสามารถแกะออกมานะแกะออกมาก็คือจะเป็นหกช่องเซลล์เหมือนกับแบตเตอรี่น้ำกรดทั่วไปนะแต่ว่าเคมีข้างในน่าจะแห้งอันนี้ผมลอง อัดไฟก็คือใช้เครื่องหม้อแปลงคีบไว้สักประมาณสิบนาทีนะจากตอนแรกที่ไม่มีไฟเลยนะ ตอนนี้ไฟก็จะไปกี่โวลต์แล้วเดี๋ยวลองดูนะ ต้องบอกก่อนว่าทิ้งเป็นปีไม่ได้ชาร์จมันเลย นะออกงานไปคีบแบต ให้ลูกค้าแต่มันก็สำรองได้อยู่นะเพราะมันมีทั้งหมดสามลูกนะผมใช้อยู่สามลูก เนี่ยเหลืออยู่เก้าโวลต์เมื่อกี้ยังวัดอยู่ประมาณสิบเอ็ดนะ เดี๋ยวจะลองเติม น้ำกัน นะเติมช่องช่องละประมาณ สามถึงห้า ซีซีนะ ก็คือจะลองเติมดูว่า มันจะรอดหรือไม่รอด นะ โอ้ลำบาก เดี๋ยวเทใส่นี้แล้วกัน เดี๋ยวลองเทใส่นี่จะได้ดูดง่ายๆ โอ้มันเป็นน้ำกรดเลยเนี่ยที่เราดูดออกจากแบต มันเป็นน้ำกรดเลยไม่ใช่น้ำกลั่นด้วย นะ ไม่ได้สิต้องเป็นน้ำกลั่นนะ เราเช็คแล้วเป็นน้ำกรดนะ กรดพันพันสามด้วย ต้องใช้น้ำกลั่น เดี๋ยวน้ำกลั่น โอเค น้ำกลั่นในถังนะ ประมาณนี้ จะต้องเทคืน นั่นเป็นน้ำกรดซะได้นะอ่ะประมาณนี้ ใช้น้ำกลั่นนะใช้น้ำกลั่น ดูดไม่ถึงอีก โอเค ได้ละ ก็หยอดช่องหนึ่งก็ประมาณ นิดนึง ช่องหนึ่งประมาณสามซีซีนะ สองถึงสามซีซี อย่าไปหยอดจนชุ่มจนเละหมดไม่งั้นงานงอก ดูดออก น้ำมันน้ำมันทะลัก ทะลักตรง ตรงจุดเติมนะ ก็อ่าเอียงเอียงนิดนึงเพื่อให้ของเหลวมันมันชุ่มถึงกันนะ เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จด้วยกระแสต่ำๆนะจะใช้เครื่องชาร์จหม้อแปลงนะจะใช้เครื่องชาร์จหม้อแปลงคีบ คีบชาร์จดู ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะ ส่วนลูกนี้เดี๋ยวจะทำทีหลังนะลูกนี้ ต้องไปแกะก่อนนะประมาณนี้นะ ก็ ใครที่มีแบตมอเตอร์ไซค์แล้วแบตมันไม่ค่อยเก็บไฟนะแบตเสื่อมนะอันนี้คือทิ้งไว้เฉยๆเป็นปีนะ ลืมนะใช้มันอย่างเดียวแต่ลืมชาร์จนะลูกนี้ลูกข้างในเนี่ยชาร์จปกติไม่ต้องทำอะไรนะเพราะว่าใช้พ่วง จัมแบตนะ backup backup ต้องเรียกว่า backup backup ตอนเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าเนี่ยบ่อยใช้ตัวนี้ แต่สองก็อันนี้ backup ระบบยี่สิบสี่ซึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้ปรากฏว่าแบตมันหมดเลยทั้งสองลูกนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ